แท้ พิมพ์เป็นมาตรฐานในการดูว่าถูกต้อง แต่พิมพ์มันตามได้ 95% แล้ว เนื้อความเก่าเป็นธรรมชาติเขายังตามไม่ได้ เพราะนั้นพระจึงมี หลากหลายสภาพให้ผู้ชำนาญการได้ดู ไม่รู้จริงก็ดูพระแท้เป็นเก๊ดูเก๊เป็นแท้ พระปลอมพัฒนามาดีมาก จนคนที่เป็นพระรุ่นโบราณเนี่ยตื่นมาตามไม่ทันแล้ว วันนี้เซียนเก่าเสียคนไปนับไม่ถ้วน จนเกิดคำถามแล้วตกลงพระแท้อยู่ที่ใคร กลุ่มที่วงการพระเขาซื้อขายกันขายกัน10 ล้านแท้ใช่ไหม 200,000 ที่เราพูดกันเองไม่ใช่100 บาทริมถนนไม่ใช่ เกิดคำถาม เอาเรื่องคาร์บอน 14 ก่อน หลักคาร์บอน 14 ที่คนคิดได้ Nobel Prize ไปแล้ว เขาพิสูจน์ของเก่าได้ความสามารถเมืองไทยยังทำไม่ได้ มันมีแค่